การเกิดข่าวลือว่าเจนสุดา อันฟอลโล่ นานา ไรบีนาได้เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่สะเทือนใจในวงการบันเทิงทำให้เกิดความสงสัย และความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้รับชมทั้งหลายจากการโพสต์ของเพจดังที่เผยแพร่ข่าวใหญ่ว่าดาราตัวแม่ชวนเพื่อนๆร่วมลงทุนและเบี้ยวหนี้กันเป็นจำนวนมากกว่า 400 ล้าน เรื่องราวนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อเพจดังมายาวนานออกมาเผยแพร่ข่าวว่า มีการเบี้ยวหนี้เพื่อนร่วมแก๊งในวงการบันเทิง ซึ่งก่อนหน้านี้มีการโยงไปถึงดาราสาวอื่นๆ อย่างวุ้นเล้น และวิริฒิพาภาแต่ทั้งสองคนก็ได้ออกมาโต้กลับและยืนยันว่าไม่ใช่ตนเองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการที่เจนสุดาทำการอันฟอลโล่ นานา ไรบีนาได้รับความสนใจมากมายจากชาวเน็ตทำให้เกิดคำถามว่ามีใครอันฟอลโล่ใครบ้าง การที่เจนสุดาเป็นคนเดียวที่ไม่ฟอลโล่นานาได้รับความสนใจและเป็นประเด็นที่พูดถึงอย่างร้อนแรงทำให้เราได้เห็นถึงความสับสนและความสงสัยที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิง แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือการที่ดังกล่าวมายืนยันว่าเพื่อนรักพร้อมใจกันอันฟอลคือสัญญาณแรก แต่ที่แรงกว่าคือ ความเงียบไม่มีใครปกป้อง เพราะดูทรงแล้ว เคยเจอกันมาทั้งนั้น ทำให้เราได้เห็นถึงความลึกลับ และความเป็นเรื่องสำคัญของการเป็นเพื่อนในวงการบันเทิงที่ความเงียบสงบอาจเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าการแสดงความรักและความสนใจอย่างชัดเจน นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นประเด็นที่พูดถึงอย่างร้อนแรงในวงการบันเทิงทำให้เราได้เห็นถึงความสับสน และความสงสัยที่เกิดขึ้น เพราะว่าความเป็นเพื่อนมันคือเรื่องที่ไม่ใช่แค่การคลิก follow เท่านั้น แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความลึกลับ และความสำคัญมากมายทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของความเป็นเพื่อนในวงการที่มักจะเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงและเป็นประเด็นเพื่อการเล่าเรื่องราว คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ ความเป็นเพื่อนมันจริง ๆ คืออะไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ชวนพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นและความคาดหวังของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับค่ะ